สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ คลิปนี้แอดมินมาแนะนำ HONDA city นะคะ รถยนต์ปี สี่สอง นะคะทุกท่าน คันนี้ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท เกียร์ออโต้ แอร์เย็นค่ะ เครื่องเสียงดีนะคะ ช่วงล่างแน่น เครื่องดีนะคะ ไม่หลวมนะคะทุกท่าน ล้อแม็กก็สวยด้วยนะคะ สีสันรอบคันนะคะ ยังเงางามอยู่นะคะ ตามรูปเลยนะคะทุกท่าน เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ครบปกตินะคะ ภาษีพรบนะคะ เต็มค่ะ เอกสารครบพร้อมโอน สนใจดูรถได้ที่บ้านสบเป่า อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงรายนะคะ สนใจเน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะทุกท่าน HONDA city เกียร์ออโต้ ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาท สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ สนใจเน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อใต้คลิป ถ้าถูกใจควรเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนมาแนะนำไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ